เอาไมค์จ้อย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับผม อยู่กับช่องร็อกกี้ อินดี้ สายจ๊วดครับ อันนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งน้าลาวเรียงกระป๋องเฮ็ดหยังนะครับ มันเกิดคำถามแล้วก็เกิดความข้องใจที่เฮาสงสัยนิดหน่อยนะครับ <laughs> มาเบิ่งว่าลาวเฮ็ดหยัง กรรมวิธีนี่ใช้เฮ็ดเพื่ออะไร นี่ ผู้ใดฮู้มั่งนะ หรือผู้ใดบ่ทันฮู้ก็เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆครับ จะบ่ยอมเฉลย สิบ่เฉลยให้ <laughs> นี่ ต้องแจกจ่ายให้ทั่วถึงครับ เอา ผู้ใดลองเดามาเบิ่ง ไผสิฮู้นะ หลังจากผมถ่ายไปแล้ว ผมสิปล่อยคลิปออกไปนี่ ผู้ใดสิฮู้ว่าลาวเฮ็ดหยังนะ สิเบิ่งในคอมเมนต์นะครับ
แต่ว่าเฮ็ดนำเนี่ยมันบ่ได้เซาเมื่อย
<laughs> หมดมื้อครับ ลาวเฮ็ดอยู่นี่หมดมื้อหมดเว็นนะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นลาวก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวก็
งัวก็แฮงบ่มีผู้ซื้อ
ช่วงนี้ก็งัวก็เป็นโรค หมูก็เป็นโรค บรรยากาศยามมื้อแลงครับ พาออกมา อันนี้หัวอาหารหมู หัวอาหารหมู มันกินโตละจักสอบก็ ต่อโตนะ รวมทุกสูตรนะ แหม หมูตัวหนึ่งครับ กินหัวอาหารนี่ รวมทุกสูตรเลย ตกโตละประมาณ 7 สอบ จั่งสิถึงเวลาจับขาย คันมันบ่ใหญ่ก็ 8 สอบแล้ววะ นี่ครับ บ่แม่นว่ามีน้อยๆเด้พี่ ฝั่งนี้อีก มีทั้งของหมูน้อย หมูใหญ่ หมูที่เฮาขุนสิเอาออก แล้วก็แม่พันธุ์พ่อพันธุ์ครับ อันนี้ของแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ เพื่อสร้างน้ำนม สร้างอันนี้ให้นะครับ บ่แม่นว่ามีส่ำนี้ แถมมีฮอดนมหมูพี่น้อง นมผงหมูก็มี นมผงสำเร็จรูปครับ บ่แม่นว่ามีแต่ของคนนะ ซุมื้อนี้นะ นี่ นมผงสำเร็จรูปนะครับ บ่ว่าสิเป็น
ว่าสิเอาไว้ให้ยายนวล เพิ่นบ่ทันมาเอา
บ่ว่าสิเป็นหมู เป็นงัวนม งัวเนื้อนะครับ แพะ แกะ กินได้หมดนะ นี่ล่ะ คันคิดที่สิเฮ็ดปศุสัตว์แล้ว สิเลี้ยงแล้วนี่ต้องไอ้นี่เนาะ อู้ ใส่เกลือบ่ บุ้ย พี่น้อง เกลือกินเป็นคุ พามันไปตรวจไตแหน่เด้อ
โอ้ย ทำมาใส่ชูรสนี่เนี่ยนะ
มันปริมาณตัวใหญ่เนาะ แต่ว่าแม่นเฮาบ่เอาเกลือมันกิน มันก็ไปหาเลียดินเลียหยังคือเก่าเนาะ คันแม่นเฮาปล่อย เออ อันเกลือก้อนนั่นเนาะ เลียจนบางหมด นี่ครับ ถึงเวลามันก็ฮ้องหาแล้วบัดนี้ ว่าหั้นเวลาของหมู บัดนี้เวลาของงัว เอา
หัวอาหารก็สิเบิดใส่หน่อยๆ
อันนี้ก็มาเบิ่ง อันนี้หยังนี่ หัวอาหารบ่นี่ โอ้ สารพัด ไอ้อันขาวๆ คืออีหยัง
มัน
โอ้ มันสำปะหลัง โอ้
อาหารสัตว์อาหารงัว
อันนี้เฮาซื้อมาบ่
แม่น
เป็นสอบ
แม่น
ถ้าเฮาเฮ็ดเอานี่มันได้บ่
ได้ แต่ว่าเฮาบ่มี จักสิไปหามันบ่ปลาป่นแน่
โอ้ มันต้องเอาปลาป่นนำติ แม่ สารพัดเลย นี่ครับ
ปลาป่น มันกากมัน บ่แม่นกากแล้ว โตมันแห้งล่ะ
มันแห้งบ้านเฮานี่ล่ะติ มันสำปะหลังนี่แหละครับ นี่ มันคันเป็นจั่งหมู่เฮาก็ส่ำเฮากินบักถั่วล่ะเนาะ แต่ว่ามันก็หย่ำมันสำปะหลัง นี่ครับ พาพี่น้องมาเบิ่ง ซั่วสิได้กินก็บ่แม่นว่าเกียแล้วคือสมัยก่อนเนาะ เลี้ยงงัวซุมื้อนี้
อาหารเสริมซื่อดอกมัน
โอ้ มันก็ยัง สมัยตะกี้มันบ่มีเสริมมีหยังแล้ว เลี้ยงงัวก็โดน
ตะกี้มันก็ได้เอาออกล่ามออกปล่อยเนาะ นี่งัวอยู่ในคอก
ตะกี้ว่าแต่ขนาดเฮ็ดไร่เฮ็ดนา งัวเฮาก็บ่ได้ขังเนาะ
บ่ได้ขังเด้ ของมีโคกมีโนนเนาะ อันนี้ใช้เอาขังตั้งแต่เดือน 5
<laughs> สงกรานต์
ขังแต่มีนา
แต่มีนา
ของเจ้าเขามีนาติ
แม่น
ผู้ลางคนเขาเจ้าก็
ก็ยังบ่ทันออกเลย ธันวา
ผู้ลางคนก็เพิ่งขังก็มีเนาะ
ธันวาจั่งสิได้ออก
เพราะว่าผู้เขาเจ้ามีพื้นที่ให้ปล่อย เขาเจ้าก็หัวก็ขัง
นาเขาเจ้าหลาย
นี่ครับ อันนี้ก็ใส่ห้ำบาดนี้ โอ้ หลังจากห้ำเสร็จก็เอาตัวนั้นมาใส่อีก
แม่น
โอ้ย สูตรเฉพาะ เฮาต้องให้สารอาหารไว้ กะซั้นงัวมันสิจ่อยเนาะ
ก็จ่อยอยู่แหล้ว ตัวใดแม่ลูกแม่ลูกอ่อนก็จ่อย
แต่ว่าคันเพิ่นได้ปล่อยก็คราวเดียวเพิ่นก็เต่งขึ้นมา
ได้ปล่อยบาดนี้เขาแล้วนี่มันก็จึงมา
นี่ครับ บ่เป็นหยังดอกปีนี้
มันม่านน่ะ มันก็ตึงเองมันเนาะ
ครับ ปีนี้ก็นาไฮ่ใหญ่เฮาก็ได้เกี่ยวก่อนหมู่คือเก่าล่ะ เดี๋ยวพอได้เอาอันเฟียงสด
โอ้ย น้ำแช่คือเก่า
น้ำ มันบ่มีน้ำแม่น
หอบซอยกันคือเก่าล่ะ เฟียงสด ช่วงเฮาเกี่ยวข้าวใหม่ๆ แล้วเพิ่นน่ะกินดีเนาะ
กินดีอยู่
บัดพอแต่เกี่ยวไปจักหน่อยบัดนี้ หอบมาจนเน่าก็บ่กิน นี่เราก็เฮ็ดครับ เป็นสูตรนะครับ ความลำบากลำบน ลาวก็เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าจนเรียนจบปริญญาทั้งสองคน ย้อนเลี้ยงงัวนี่ล่ะ นี่ ถือว่าแทบสิว่าเป็นเจ้าแรกๆ ในบ้านนาเลิงก็ได้เลี้ยงงัว
รับราชการเบิดทุกคน
น้องนุ่งก็ได้รับราชการหมดนะครับ เทิงลูกสาวหล่า เทิงลูกสาวใหญ่เพิ่นก็ส่ำน้องผมผู้หนึ่งคือกัน นี่ครับ ผมก็คลุกคลีอยู่นี่ตั้งแต่มื้อมาเป็นเขยอยู่นะ <laughs> นี่ นั่นก็ใส่เข้าไปครับ สูตรผสมหัวอาหาร หัวอาหารงัวควายนะ โอ้ย ต้องแบ่งให้พอๆ กัน
ก็ว่าให้พอกันนี่นะ
เอา ส่ำนี้ก็ ห้วย คันเป็นคนก็ว่าได้กินของแซ่บเนาะ
แม่น
<laughs>
อาจารย์มันสิฮ้องบ่
ฮอด
แต่เห็นเวลาฮอดเวลาก็
ถืกกินนำแล้ว
ถืก แต่เห็นขนคู่ขึ้นรถ ขึ้นรถล้อรถทุก
อ่ะ เดี๋ยวเฮามารอดูตอนที่เอาไปให้มันกินครับ เดี๋ยวผมจะพานับครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 โตครับ คือ 17 โตนี่ ยังบ่ทันได้คลอด ยังบ่ทันได้ออกก็มี รวมหมดทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ตัวน้อยๆ ก็มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่แหละนะครับ ห้าบ่ โอ้ย พุ่นฮอดห้าตัวนะ นี่ครับ เดี๋ยวงัวก็อยู่ทางปุ้นครับ เดี๋ยวสิพากันเอายอไปให้งัว ไป นะครับ อันนี้ก็เก็บมาใส่รถครับผม หลังจากที่เฮาผสมเรียบร้อยนะครับ บาดนี้ก็สิทำการเอาไปให้งัวครับ สงสัยตัวนี้ต้องถือเอา อันนั้นให้เราวางใส่รถเข็นนะครับ ไป เข้ามาทางพี้ครับ ทางพุ้นบ่
ตัวนี้เดี๋ยวไปให้แม่
โอ้ แม่ มันมีแม่คลอดลูกอยู่หั่น แม่น้อย โอ้ อันเฮ็ดคอกออกมาเที่ยวก่อน นี่ครับ วันนี้ให้ต้องรอให้พร้อมกันบ่นี่ เดี๋ยว ขี้ตมครับ แต่ภาษาอีสานก็ว่ามันจื้น ถ้าภาษาไทยก็บอกว่ามันแสะ <laughs> มันแสะว่าซั่นนะ นี่ครับ เออ ฮะ เอามาเบิ่งครับ ตอนนี้เอาเรียงแถวเข้ามา เรียงแถวเข้ามา เร็วๆ มารับของแจก <laughs> มารับของแจก มารับของแจก นี่ครับ ถึงเวลาแจกของแล้ว เอา ต้องเลี้ยงไว้ก่อนแม่นบ่
เลี้ยงก่อน
เก็บลงก่อนครับ งัวน้อย ซุมน้อยๆ อยู่นี่
ซุมน้อยๆ อยู่นี่
เลี้ยงไว้ ซุมน้อยๆ เอามาเบิ่ง
ตัวนี้ของงัวใหญ่
ซุมนี้งัวใหญ่หมด
ไปทางน้ำหมู่อีก ไปพูดไป
พี่เอามาพี่
เห็นบ่เพื่อนๆ
ซุมนี้
อยู่ทางนั้น
อันนี้ของแจก ของแจกความซะละ เอาอยู่หั่นนะเจ้า เอา ครับ หลายโตครับ งัวมันทั้งหมด 17 โต ครบอยู่ได้ล่ะ นับได้ 17 อยู่
บักนั้นสิรอดไปผุนอยู่บ่
เอา อันนี้คือของฝั่งงัวใหญ่ครับ ต้อง
พี่ มาพี่
ต้องเอาวางไว้ก่อนครับ ให้เพิ่นเข้าซองก่อน ทุกโต ทุกโตต้องเข้าซองไผซองมันก่อน อ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เอาให้เลยติ
มันมีสอง เอาอีกสองอันไปไว้ จังสิได้ให้
โอ้
เอาไปอีกสองอัน
มา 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 หนึ่ง
นี่ตัวนี้ให้ตัวนี้
เอ๊ะ สองอันนี้บ่นี่
เออ
นะ เอา ต้องให้พร้อมกันครับ กะสั่นบ่ได้
มาย้ำมาพี่ ผุนไปย่าง
เอาทางไหนพี่บ่
เออ
มันจังไกลกัน เอา
พี่ พี่ พี่
โอ้ มันจังบ่ญาติกัน นี่ครับ เรียบร้อยครับ คือจุ่มหัวไผหัวมันเลย นี่
เวลาแม่ม่านตัวอ้วน
โอ้ เออ เออ แม่น มื้อนั้นผมมาถ่ายกับแม่นี่ กับแม่นี่เห็นบ่ แม่
แม่นี่
ข้อบาด ข้อมันเป็นหยังนั่นที่มีห้อยเย็บห้อยน่ะ
ถืกตะปู
โอ้
อยู่ในข้อเนี่ยมันสาดกัน
โอ้ อันบันเพิ่นถู
เป็นบาดบัดนี้ก็บ่ได้เบิ่ง
เออ ตะปูอยู่นำเสา
ปูอยู่นำไม้
ใช่อยู่ แผลมันแห้งแล้ว
โอ้ย มันก็ปีกาย
เจ้ นี่ครับ ฝั่งนี้จะเป็นแม่ม่านอยู่กัน แม่ม่าน แม่ฝั่งนี้ก็จะเป็นซุ่มน้อยๆ แน่ๆ อันนั้นบ่แม่นกระโปงบักพร้าวเด้นั่น เกลือเด้นั่น อีเทิงนั่น <laughs> ก้อนขาวๆ นั่น ว่าแต่บักพร้าวน้ำหอมบ่แม่น <laughs> เออ เกลืองัวครับ นี่ครับ มันสิมีแม่หนึ่งอยู่ครับ งัวกกงัวเฒ่าเพิ่นตาโดนๆ ขายออกแล้วบ่ แม่มนๆ ตะกี้เนาะ
ขายแล้วปีกายไปก่อน
ขายไปแล้วเนาะ อยู่ตั้งแต่
เดี๋ยวลูกมัน
ไหนแม่ใดแม่นี่
บ่ นั่นลูกหลามันแม่ขายรุ่นหมู่
บ่ นี่บ่
เออ อันแม่ขายก่อนก็ดีเด้ลูกหลามัน
โอ้
มันมีสองแม่
นี่ครับ ก็ยังเหลืออยู่ครับ งัวกกงัวเฒ่าตั้งแต่น้องยังพากันเรียนหนังสือ
นี่ลูกมันมีขาถก
ก็ขายส่งครูหนิงกับหมอปุ๋ยเรียน <laughs> จนจบ แต่กี้มีบ่กี่โต เอาเข้าไปไว้ในบ้านแต่กี้
อยู่ในบ้าน
เอาไปไว้ในบ้าน บ่ทนแต่สิแล่นอันซาวอีปออีปานแต่กี้น้อยๆ งัวเข้าบ้านนะครับ ขออนุญาตใส่ภาษาอีสานนะครับ พี่น้อง ก็คือ
ฟังออกเบิดเลย
แต่ก่อนนี่ก็ลูกสาวผมน้อยๆ ครับ อันนี้ก็นี่ครับ เพิ่นนี่น้อยกว่าหมู่ น้อยกว่าหมู่ น้องหล่าหมู่ตัวนี้
ออกลูกหมู่
ครับ นั่นก็
ได้ 2 เดือนกว่า
ซุมนี้ก็แต่งเขาแล้วบ้างนี่แม่นบ่นี่
บ่ บ่
บ่ทันแต่งบ่
มันมีแต่งอยู่สองตัวเท่านั้นตัว นี่ บ่ แม่นี่กับแม่พู้น พู้นแม่หนึ่ง
โอ้ แต่งเขาอยู่สามแม่
แม่น
ครับ นี่แต่งเขาครับ แต่ง
บ่ได้แต่ง
บ่แม่นว่างัวมันบ่มีเขาเด้ แต่งเอาครับ เฮ็ดเอา แต่งเอา เพราะว่าน้องแกเป็นหมองัว หมอปศุสัตว์อยู่แล้ว ไว้ญาติกันแท้ได้ไหม
กินนำกัน
โอ้ เพิ่นนี่กินนำกันบ่คู่นี่
เออ เพราะว่ากินเอาให้ก็บ่กิน
เออ อันนั้นหัวจุ่มกระป๋อง ระวังออกบ่ได้เด้อ หัวออกบ่ได้เด้อ มุดกระป๋องหลาย <laughs> ต้องคุมครับ ต้องคุม <laughs> นะครับ ความสุขเล็กๆ น้อยๆ วิถีชาวบ้านเฮาครับ อยู่แบบมีความสุข นี่ล่ะ อยู่นำงัว อยู่นำไก่ นำกา นำหมู นำหมาไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง บ้านเฮาครับ ก็มาถ่ายทอดเป็นวิถีชีวิตให้เบิ่งครับผม ว่าอยู่จั่งใด อยู่จั่งสิมีความสุขนะครับ อยู่ เบิ่ง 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 อัน ค้างลมแล้วนี่ โอ้ย
เออ มันอย่าไปบาย มันเปียก
เพิ่นสะหมดแล้วไหม โอ้ย ว่างั้นจับ อันนี้เพิ่น น้ำก็เอาไว้ให้งัวนี่แหละ
เอาไว้ล้างคุ
ไว้ล้างคุ
ไว้ล้างคุอันเนาะ
น้ำงัวต่างหาก น้ำงัวเอามาแต่พื้น
บ่ น้ำฝนครับ น้ำฝนใสเด้ แต่ว่าฝนซุมื้อนี้มันกินบ่ได้คือฝนสมัยตะกี้
แฮงบ่ให้กินน้ำให้นาให้นุ่ม
สมัยตะกี้หิวน้ำนี่ ไปนำไฮ่นำนากะ ดึก ในอันนี้ก็มีเนาะ
เอ้า เอาหยาดนอนอย่างนี้แหละ โอ้ย
<laughs> อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆ น้องๆ ไว้เพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็สิมาถ่ายบรรยากาศนะครับ ให้เบิ่งกันครับผม ว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็น คนบ้านนอกเฮาอยู่กันแบบใดนะครับ อยู่กันจั่งใด ว่าลำบากลำบนบ่ หรือมีความสุขส่ำใดอะนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการรับชมคลิปครับ